เรื่อง ผีห่า อยุธยา จังหวัดอยุธยา ในปีที่เกิดโรคระบาดอย่างหนัก ประมาณปี 2463 ประชาชน รวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้า ต่างพากันล้มตายด้วยโรคห่ากันไม่เว้นแต่ละวัน ปู่สิน หรือเด็กชายสิน ในตอนนั้น แกอายุราวๆ11 ขวบ แกได้เล่าเหตุการณ์ระทึกขวัญ ซึ่งผ่านมาร่วม70 กว่าปีแล้ว ที่ไม่เคยลืมเลือนให้พวกเราได้ฟัง เป็นสมัยที่ปู่สิน แกได้ย้ายตามไปอยู่กับยาย ที่อยุธยากรุงเก่า ใกล้ตัวจังหวัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความที่เป็นเด็กกำพร้า ในยามนั้นผู้ใดที่ยังคงรอดชีวิต ต่างพากันหนาว สถานอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน ทั้งกลัวหวาดผวากับโรคห่าวิปลาส ทั้งกลัวผีที่ตายซับซ้อนกันไม่เว้นแต่ละวัน ในอยุธยาช่วงนั้น เงียบเหงาเศร้าโศก จุดไหนที่เคยมีผู้คนชุมนุมคับคั่ง ก็บางตาล้อมแหลม แทบจะไร้ผู้คนเสียด้วยซ้ำ ไม่มีการเที่ยวเตะชื่นบานสนุกสนานอย่างที่เคยมา ต่างพากันเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน โรงหมอสมัยก่อน ก็ยังไม่เข้มแข็งเหมือนทุกวันนี้ เครื่องมือเครื่องไม้ ยุคยาไม่ทันสมัย ชาวบ้าน ต้องพากันหันพึ่งรดน้ำมนต์ ปัดรังควานกันไปตามเรื่อง บ้างก็ปลูกสายสิญจน์ที่ข้อมือเต็มไปหมด ตกกลางคืน ก็จะได้ยินเสียงสุนัขหอนโหยหวน เยือกเย็นไปทุกหนทุกแห่ง ยายของปู่สินกระซิบว่า มันเป็นสัญญาณแห่งหายนะ สัญญาณแห่งความตาย และโรคร้ายยังคงรุกรามต่อไปไม่หยุดนิ่ง ปู่สินไม่กลัวโรคดอก แต่แกกลัวผีซะมากกว่า ข่าวการตายเพิ่มขึ้นหนาหูทุกวัน ทุกหนทุกแห่ง หรือแทบจะทุกตารางนิ้วที่ย่างก้าว ยิ่งนึกถึงคำพูดของยาย ที่ว่าเป็นสัญญาณเสียงแห่งความหายนะ ก็ยิ่งให้หนาวหัวใจ จนแทบจะร้องไห้ด้วยความกลัว กลิ่นธูปที่ยายจุดบูชาพระ ตลบอบอวนไปทั่วบ้าน ยิ่งสร้างบรรยากาศให้น่าสะพรึงกลัวทบทวีขึ้น วันเสาร์ ปู่สินไม่ต้องไปโรงเรียน และวันนั้นเผอิญเป็นวันพระ แกตื่นตั้งแต่เช้ามืดด้วยความชิน ได้ยินเสียงของคนร่ำไห้ที่หน้าบ้าน แกเลยออกมาดู เห็นคนหามโลงศพ เดินผ่านไปเป็นขบวน ปู่สิน แกเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว หวั่นไหวและวิตก แสดงว่ามีคนตายใกล้บ้านแกเข้าไปทุกที แกรีบตะโกนบอกยาย ยาย รีบวิ่งเข้ามาพลางเอามือปิดปากแกไม่ให้พูด ดวงตาของยายฉายแวววิตกอย่างเห็นได้ชัด ยายของแก เลยไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่น แกเลยนั่งคลุกอยู่แต่ในห้อง เขย่ากระป๋องแป้งเล่นแก้เหงาไปวันๆบังเอิญว่ากระป๋องแป้งอันนี้แกทำขึ้นเองตามที่พระครูท่านสอน เสียงมันเลยไม่ค่อยไพเราะผ่านให้คิดถึงน้าพันญาติห่างๆที่เคยรับปากกับแกว่า จะทำให้เล่นสักอัน บ้านของน้าพันนั้นอยู่ริมคลองบางสะแก นานๆแกจะแวะผ่านมาสักที ปู่สินก็ว่าตั้งตารอใจจดใจจ่อ อ้าวเจ้าพัน หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ เสียงของยายได้ตะโกนออกมาจากครัว ทำเอาปู่สิน รีบวิ่งลงมาทันที น้าพันละยาย ยายหันกลับมามองหน้าแก ไม่ได้เข้าไปหาเองหรอกหรือ งั้น มันคงจะเลยไปบ้านโน้นกระมัง ยายหมายถึงบ้านพ่อของน้าพัน แล้วยายเห็นน้าพันถือกระป๋องแป้งมาด้วยหรือเปล่า ไม่เห็น มันมามือเปล่านะ มันก็ยังยกมือขึ้นไหว้ข้าอยู่เลย ปู่สินน่าสลบวูบทันที แปลว่า น้าพันไม่ได้ทำป่องแป้งมาให้อีกตามเคย ให้นึกก็น้อยใจขึ้นมาตามประสาเด็กๆ ปู่สิน ตอบอย่างสิ้นหวัง แล้วเดินกลับไปในห้องพลางล้มตัวลงนอน ก่อนจะม้อยหลับไปด้วยความเบื่อหน่าย จนบ่ายคล้อย ปู่สินแกพลัดตกใจตื่นด้วยเสียงพูดคุย ปู่สินรีบลุกจากที่นอนแล้วลงไปข้างล่าง เห็นน้าสวยซึ่งเป็นน้องสาวของน้าพันกำลังคุยกับยาย ข้าว่าแล้วมันทะแม่งทะแม่งแล้วเชียว พอเห็นหน้ามันมาโผล่ที่ประตูแล้วจู่ๆก็หายไป ยายพูดเสียงเศร้าๆ ใครเป็นอะไรหรือยาย เจ้าพันนะสิ มันตายเมื่อเช้ามืดนี้เองสินเอ้ย ปู่สินแทบจะหงายหลัง ทิดสุขที่ขายผลไม้ใกล้ๆบ้านก็ตายเมื่อวานนี้เอง อะไรมันจะนัดกันตายขนาดนี้ โธ่เอ้ย น้าสวย พูดจบก็ยกมือสองข้างขึ้นปิดหน้ารำให้อย่างขวัญเสีย พอพลบค่ำ ก็จะเอาศพไปฝังเลย หมอหลวงท่านก็เล็งให้ฝังแต่วัน แต่ฉันขอผัดท่านไว้ ขอไปส่งข่าวให้ญาติๆรู้ทั่วกันก่อน จากนั้นยายก็ได้ชวนปู่สินไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ปู่สินแกบอกว่าใจจริงแล้วแกไม่อยากจะไปเลยความที่กลัวผีขึ้นสมอง พลานให้คิดถึงน้าพันที่ตายไปแล้วก็ยังโผล่มาให้เห็นเมื่อเช้า มิหนำซ้ำยังต้องไปหาศพแกอีก ปู่สินเลยคิดขาดขึ้นมาเสียดื้อๆ เพราะถ้าแกเฝ้าบ้านแกก็จะได้อยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าน้าพันจะแวะมาหาอีกรอบหรือเปล่า ยามนั้น การเดินทางต้องโดยสารกันทางเรือ ซึ่งน้าสวยเป็นคนพาย ปู่สินรู้สึกหดหู่ใจเป็นยิ่งนัก ไม่เบิกบานชมนกเหมือนอย่างแต่ก่อน ใจมันร้อนรุ่ม ว้าวุ่นผสมผสานกับความหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา ปู่สินภาวนาให้ถึงที่หมายอย่างช้าๆ เมื่อมาถึงแล้วเรือเทียบตลิ่งหน้าบ้านซึ่งมีเรือจอดอยู่แล้วหลายลำ พอช้อนสายตาขึ้นไปบนบ้านเห็นเพื่อนบ้านทั้งใกล้และไกลมานั่งเกาะกลุ่มกันอย่างเงียบๆแววตามีความทุกข์ร้อนวิตก บรรยากาศสลดหดหู่วังเวง มากคนก็จริงไม่มีเสียงพูดคุยอะไรกันเลย ไม่เหมือนงานศพที่คนตายกันธรรมดา ซึ่งตอนกลางคืน จะต้องมีพระสวดอภิธรรมย่อมมีเสียงพูดคุยกันบ้างแต่นี่เป็นงานศพที่ต้องรีบนำไปฝัง ศพ ถูกหย่อนลงในโลงเรียบร้อยเพียงแต่รอญาติมาพร้อมกันเท่านั้น พอตะวันตกดินแล้วทุกคนต่างหน้าซีดเพราะกลัวตายจากโรคร้าย พอศพลงเรือเจ้าสุนัขฝั่งตรงข้ามก็พากันส่งเสียงเห่าหอนขึ้นไปอีก เรือค่อยๆเคลื่อนออกจากท่าแล้วแจวขึ้นไปทางวัดอย่างเงียบๆ เมื่อเรือบรรทุกลงผ่านหน้าบ้านใครสุนัขบ้านนั้น ต้องเป็นหอน และบ้านนั้นก็ปิดประตูเงียบ ปู่ศิลป์บอกว่าในยามนั้นให้ความรู้สึกเหมือนตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เอ๊ะเรือมันหนักจังวะ พี่จอยพายหัวเรือบ่นขึ้นเบาๆตาแต้มที่เป็นผู้อาวุโสที่สุดทำท่าเสียงจู่ๆห้ามไม่ให้พี่จอยบ่นเพิ่ม จนสุดท้ายปู่ศิลป์จึงได้ถามน้าสวยว่า ทำไมตาแต้มถึงห้ามพูด ห้ามสิ คนตายจะมาวัด พวกที่ป่าช้าเลยพากันมารับ เรือถึงได้หนักยังไงล่ะ น้าสวยบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ทำเอาปู่ศิลป์หน้าซีดไปตามๆกัน เรือได้เทียบท่าจอดตรงหน้าวัด ขบวนของศพ หันหน้าเข้าป่าช้า จะมีศาลาการเปรียญใหญ่อยู่ซ้ายมือ ส่วนกุฏิของพระทั้งหมด จะอยู่ลึกเลยศาลาโบสถ์ไปอีก สินเอ็งเฝ้าเรือที ยายหันมาบอกทำเอาปู่สินถึงกับยิ้มเปล่าเปลี่ยว ก็ยังดีกว่าเดินตามศพเข้าป่าช้า สุนัขที่ศาลาลานโบสถ์พากันหอนโหยหวนต้อนรับศพที่หามไป ปู่สินขนหลังตั้งชัน พอศพลับมุมศาลาไปแล้ว แกก็ได้ทรุดตัวลงนั่ง หวังใจลึกๆว่าจะมีเรือผ่านมาทางนี้บ้างคงจะชื่นใจขึ้นไปอีกโข ความมืดเริ่มคืบคลานเข้าครอบคลุมทั่วบริเวณทุกขณะ ปู่สินถึงกับกระสับกระส่ายชักจะขลาดที่จะอยู่คนเดียว ไอ้ครั้นจะรีบตามเข้าไป ก็ห่วงเรือที่เขาให้เฝ้าเลยได้แต่นั่งทำใจให้พวกเขาเสร็จไวๆเท่านั้น มองไปทางไหน ก็เจอแต่ความว่างเปล่า พอเหลียวไปเห็นเรือนั่งทันใจกระตุกวูบวาบเพราะนั่นเป็นเรือบรรทุกศพ คงจะบ้ามากกล้าขโมยเรือในยามนี้ เห็นทีจะเป็นไปได้ยาก ด้วยความกลัว ปู่สินรีบสับขาเดินเข้าไปทางที่เห็นพวกเขาเดินไปในตอนนั้น พอเข้ามาถึงกลับเป็นป่าทึบ มองไม่ออกเลยว่าทางไหนเป็นทางเข้าป่าช้า ไอ้ครั้นจะหาเด็กวัดสักคนเป็นไม่มีให้เห็น จะตามไปคนเดียวโดยไม่รู้ทางก็ยิ่งหนักยากเข้าไปอีก ยายหมวยเพื่อนของยายเคยบอกว่า เวลาพลบค่ำอย่างนี้เป็นเวลาที่ผีจะออกจากโลง จากหลุมขึ้นบนพื้นดิน เพื่อตัดแข้งตัดขาของคนที่เดินไปเดินมา จะตัดสินใจกลับไปที่เก่าบนศาลาก็มืดเสียจนไม่กล้า แก ได้มองขึ้นไปที่โบสถ์เก่าๆ เสียงตุ๊กแกเวนก็ดังร้องทักขึ้น แกก็ได้สับเท้าวิ่งโกยแนบกลับทางเดิม ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินอุ้มอะไรมาบางอย่าง ดูท่าทางว่าจะเข้าไปทางป่าช้าแกดีใจเป็นอย่างมากจะได้อาศัยเดินเข้าไปด้วยใจชื้นมาเป็นกอง ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าเป็นใครด้วยซ้ำอากาศเย็นเยือกและบรรยากาศเริ่มมืดทึบสลัวสลัว พอเดินเข้าไปไกลจนเห็นหน้าค่อนข้างถนัดปู่สินก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่พวกที่มาด้วยกัน เขาอาจจะเป็นคนบ้านละแวกนี้แล้วที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา ก็เป็นเด็กทารกที่ถูกห่อด้วยผ้าถุงเก่าๆ ฝากเด็กทีเถอะหนู ชายคนนั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ปู่สินคิดในใจว่า ลำพังก็จะเอาตัวไม่รอดนี่ยังจะหาเด็กให้ดูแลอีก จ้ากำลังจะกลับอยู่เดี๋ยวนี้ละจ้ะ ปู่สินบ่ายเบี่ยงอย่างนิ่มนวล แล้วทำไมน้าถึงไม่อุ้มเข้าไปด้วยละจ๊ะ ปู่สินถามอย่างเกรงใจ บ้านไหนเมืองไหน เขาจะเอาเด็กแดงๆเข้าป่าช้าล่ะพ่อหนุ่ม รบกวนฝากหน่อยเถอะพ่อคุณ เขาพูดน่าสงสาร ก็ได้แต่น้าอย่าไปนานนะ ข้ารีบไปจะรีบมา เขาตอบรับก่อนจะออกวิ่งไปอย่างที่พูด หลังจากนั้นแกก็ได้อุ้มเด็กที่ลุงคนนั้นฝากมาไว้ที่ศาลา เนื่องจากถ้าใครจะกลับบ้านทุกคนต้องผ่านมาทางนี้ ลุงสินแกก็เผลอหลับไปด้วยอาการเหนื่อยล้า ไม่นาน จู่ๆหูของแก ก็ได้ยินเสียงหัวเราะ ลมกระโชกแรงขึ้นเรื่อยๆต้นไม้ไหวเอ็นไปมาเหมือนพายุฝนกำลังจะตก เขา ได้มองหาต้นตอของเสียง ก็คงจะเป็นเสียงเด็กคนนั้นแต่พอมองไกลๆแกถึงกับช็อก จากเด็กน้อยคนนั้น ตอนนี้ กลายเป็นยายแก่หนังเหี่ยวไปซะแล้ว ดวงตาแดงก่ำอย่างกับผีปอบ แก ได้ร้องรั่น และรีบกระโดดหนีอย่างไว แต่ทันทีที่จะก้าวเท้า ปู่สินถึงกับตัวแข็งทื่อ แก ได้เห็นผีห่าที่ล้มตายจากโรคร้ายในครั้งนั้นเป็นจำนวนมาก ผีพวกนั้น เหมือนกำลังจะเดินเข้าป่าช้าพลานให้นึกถึงคำพูดของน้าสวยว่า คนตายจะมาวัดพวกผีที่ป่าช้าเลยพากันมารับ ปู่สินได้เป็นลมล้มพับหมดสติไป ทันทีที่ฟื้นเส้นผมบนหัวของแกก็ร่วงจนหมด จนไม่เหลือสักเส้น และอีกไม่นาน โรคห่าก็ยุติลงพอดี เกือบอาทิตย์เต็มที่ปู่สินหมดสติไป เหลือไว้แต่ความน่าสะพรึงกลัวเกาะใจมาจนถึงทุกวันนี้ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องผีห่าอยุธยา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ